You know what you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ขอขอบคุณเพจผู้แปลเพจอลิสมังงะสบายๆด้วยนะคะ แล้วก็อยากบอกนะคะว่าที่ช่วงนี้แอดแบบว่าแบบ แอดแบบ พูดแล้วแบบเหมือนเสียงมันแบบพูดผิดพูดถูกเนี่ยก็คือตอนนั้นคือ แอดป่วยใกล้หายแล้วก็ป่วยอีกรอบนึงเพราะว่า จะพูดเลยดิน้องชายแอดก็ป่วยแล้วคือแอดก็จะแบบเล่นเกมก็เล่นกับน้องชายอะไรเงี้ย สนิทกับน้องชายมากก็เลยแบบป่วยแล้วก็จะหายแล้วก็เป็นอีกอย่างเงี้ย วนๆซ้ำๆก็เลยพูดผิดพูดถูกว่ามีทำไมไม่ อยากว่าแอดแก้ตัวแล้วคือเวลามีขี้มูกอยู่ในจมูกเงี้ยมันจะพูดผิดพูดถูกยังไงไม่รู้เวลาพูดมันพูดยากยาก ขอโทษที่พูดมากเลยค่ะ ดูพอหรือยัง ฉันคิดถึงพี่ฉีจังเธอชอบเขาเหรอ ใช่ฉันพยายามตามหาเขามาตลอด เธอเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้วเธอก็ควรจะปฏิบัติตัวให้เป็นภรรยาที่ดี ทีมึงยังคิดจะตามหาเมียและคิดจะฆ่าเขาเลยอีนี่ ขอโทษค่ะคำหยาบ เมื่อ2 วันก่อนนายเพิ่งจะสอนวิธียั่วยวนผู้ชายให้ฉันอยู่เลยไม่ใช่เหรอแต่ตอนนี้กลับมาสอนให้ฉันเป็นภรรยาที่ดีซะแล้วล่ะ ฉันทำไม่ได้หรอกนะ ทำไม่ได้เหรอยั่วยวนผู้ชายไม่ได้หรือ ว่าเป็นภรรยาที่ดีไม่ใช่ ทำไม่ได้เหรอ ยั่วยวนผู้ชายไม่ได้หรือว่าเป็นภรรยาที่ดีไม่ได้เหรอ เป็นภรรยาที่ดีไม่ได้ เย่จือชิวคนเรานะไม่ได้ perfect ไปซะทุกอย่างหรอกนะแต่ไหนๆเธอก็จริงจังจริงใจ จริงๆด้วยแอดอ่านถูกแล้ว แต่ไหนๆเธอก็จริงจังจริงใจกับฉันแค่คนเดียวไม่ได้แล้วงั้นเธอก็เรียนรู้วิธีการยั่วยวนผู้ชายให้มันสุดๆไปเลยสิ เป็นอย่างที่คิดนี่สิถึงจะใช่เยี่ยนเหมิงจุนตัวจริง ถึงแม้ว่าฉันจะท้องลูกของเขาอยู่แต่เขาก็สนใจแค่จะทำตามแผนการของตัวเองเท่านั้น เยี่ยนเหมิงจุนเพียงแค่ฉันเรียนรู้วิธีการยั่วยวนคนอื่นจนชำนาญได้ฉันก็จะมีชีวิตรอดต่อไปได้ใช่ไหม ใช่ นอกจากหน้าตาของเธอแล้วคนที่ร่างกายอ่อนแออย่างเธอมันยังมีคุณค่าอะไรให้ใช้ประโยชน์ได้อีกหรือ โชคดีนะที่พวกลูกน้องของเย่จือตงล้วนเป็นพวกหื่นกามและบ้ากันทั้ง โชคดีนะที่พวกลูกน้องของเย่จือตงล้วนเป็นพวกที่หื่นกามและบ้ากามกันทั้งนั้น ถ้าหากว่าวันหนึ่งเธอดันประมาทตกลงไปอยู่ในกำมือของตระกูลเย่ขึ้นมา และบังเอิญว่าเธอทำให้พวกมันมีความสุขได้ ไม่แน่พวกมันก็อาจจะปล่อยเธอไปก็ได้นะ ไอ้ห่านี่ นายจะไม่ปกป้องฉันจริงๆเหรอ ฉันแค่ต้องการ ฉันต้องการให้เธอดูหัว ฉันแค่ต้องการให้เธอดูแลหัวใจของเสี่ยวนั้นให้ดี ส่วนเรื่องอื่นๆ ฉันไม่แคร์ ตกลง ถ้างั้นฉันจะทำตามความปรารถนาของตัวเองก็แล้วกัน ขอแค่ฉันมีชีวิตอยู่รอดและคลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัยแค่นี้ก็พอ ส่วนเรื่องอื่นฉันไม่แคร์เหมือนกัน ฉันก็จะต้องล้วงความลับและอยู่เหนือกว่าเขาให้ได้ ต้องรู้จักผู้ชายคนนั้นถึงจะเอาเขาอยู่ได้ แต่ชินจูหลงไหลเย่จือตงมากซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้กันทั้งนั้น เธอพอเข้าใจใช่ไหม นอกจากชินจูแล้วเย่จือตงมีช่องโหว่อะไรอีกไหม ไม่มี น้องสาวเธอเป็นคนกล้าหาญมากไม่เหมือนเธอที่มีชีวิตอยู่อย่างน่าสงสารและชินจูเป็นหัวใจหลักของเขา เพราะฉะนั้นเธอจะลงมือกับเย่จือตงโดยตรงไม่ได้จะต้องจัดการผ่านชินจูเท่านั้น ชินจูเขาชอบผู้หญิงที่เหมือนน้องสาวเธอเท่านั้น นายกำลังหัวเราะเยาะฉันอยู่เหรอ เปล่านี่ฉันก็แค่กำลังบอกเธอว่าทางรอดเดียวของเธอในอนาคตมันอยู่ตรงไหนก็แค่นั้นแต่ชินจูเหมือนกับชินซีนะ ที่เมื่อชอบใครแล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนใจดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง ฝึกฝนดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนให้มาก เย่หนวงจุนเมื่อก่อนฉันเคยรู้จักกับชินซีมาก่อนหรือเปล่า เธอคิดว่าไงล่ะ เป็นไปไม่ได้ เธอคิดว่าไม่ก็คือไม่ พระเอกกวนตีนนะ รับไป ตั้งใจทำความรู้จักชินจูให้ดีเขาจะเป็นคนที่ช่วยชีวิตเธอ เรื่องการเอาตัวรอด ผู้ชายคนนี้หน้าตาดีมากจริงๆด้วยแฮะ ชื่อสกุลชินจูส่วนสูง 183 เซนติเมตรน้ำหนัก 67 กิโลกรัม แล้วก็มีความคล้ายกับชินซีมากๆเลยด้วย เกิดมาในครอบครัวทหารรับจ้างสมัยตระกูลเย่นิสัยเย็นชาฉายาหมาป่ามังสวิรัติรับคำสั่งจากตระกูลเย่ในเมืองหยุนเป็นองครักษ์ส่วนตัวของเย่จือตงบุตรสาวตระกูลเย่มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ระดับประถมมัธยมต้นและมัธยมปลายล้วนเรียนที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในเมืองหยุนทั้งสิ้นมีคะแนนที่ยอดเยี่ยมในทุกวิชาและมีความโดดเด่นเป็นพิเศษในด้านกีฬา โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในเมืองหยุนเป็นโรงเรียนเดียวกับที่จือตงเรียนนี่ ถ้างั้นก็หมายความว่าก่อนหน้านี้เขาใช้สถานะนักเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในการปกป้องเย่จือตงอย่างนั้นเหรอ อะไรเนี่ย ชอบ อู้ โทษทีนะแป๊บนึงค่ะ ชอบ หนักใจกับตรงนี้ แอมไม่เคยรู้จักคำตรงนี้มาก่อนเลยน่าจะซาโดนะ ซาโดมาโซคิส อาจผิดขออภัยด้วยค่ะแอนไม่เคยรู้จักคำนี้มาก่อนจริงๆชินจูผู้ที่มีหน้าตาหล่อเหลามากๆผู้ไร้เดียงสาแบบนี้แต่ชอบ SM เนี่ยนะ SM คือชอบทำร้ายผู้อื่นและรู้สึกดีเมื่อถูกผู้อื่นทำร้ายนะคะ จับมัดฟาดด้วยแส้รัดคอนี่ฉันต้องเอาชีวิตรอดจากปากเสือชัดๆป๊อก ป๊อก เสียงไม่เหมือนหมาเลยค่ะ เสียงอะไรจะไม่เหมือนหมานะ เพราะปกติเสียงมันเหี้ย เสียงอะไร ว้าว บ๊อก น่ารักจังแกชื่ออะไรเหรอ บ๊อกป๊อก <laughs> เขาชอบมากจริงๆด้วยฉันหาตั้งนานเลยนะคะกว่าจะเจอสุนัขตัวน้อยที่ตรงตามความต้องการของคุณนะ ไปกันเถอะ ที่นี่มันไม่เหมือนที่บ้านนะคะ คุณทำแบบนี้จะถูกเศษหินเศษไม้บาดเอาได้นะคะ ในความทรงจำของเธอฉันเคยบาดเจ็บด้วยเหรอ ก็จริง ไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนฉีก็ยังคงเป็นหนุ่มอยู่เสมอ และเพอร์เฟกต์ไร้ที่ติไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด ฉันคงกังวลมากเกินไปเองละค่ะ เออจริงสิคุณรู้ได้ไงเหรอคะว่าเย่จือชิวชอบสัตว์เลี้ยงแบบนี้ ตอนเด็กเขาเคยบอกฉัน เขาชอบสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเหรอ แต่ตอนนั้นนะเขาแค่อยากจะลองลูบสุนัขของน้องสาวดู ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตเลย ดังนั้นเขาก็เลยขอพรในวันเกิดตอนอายุครบ6 ขวบของเขาหวังว่าจะมีโอกาสได้มีเจ้าสุนัขตัวสีขาวตัวน้อยเป็นของตัวเองสักตัว ว่าแต่ตอนนั้นคุณยังดูเหมือนตอนนี้ไหมคะ สู้อี ไม่รู้นะว่าเธอกำลังพยายามค้นหาความลับของผู้อื่นอยู่หรือเปล่า แต่การทำแบบนี้มันจะทำให้ชีวิตของเธอไม่ปลอดภัย ค่ะฉี ตอนนี้หลิงเฟยเป็นไงบ้าง ไม่ยอมไปหาเยี่ยนเหมิงจุนแต่บอกว่าจะมาหาคุณนะคะ ฉันไม่ค่อยชอบอยู่กับเด็กให้ชินเคอดูแลเขาจะดีกว่า ค่ะ หายไป ตระกูลเย่เมืองหยุน ฉินซีตายแล้ว เดิมทีเขาพาคนหนีออกมาจากเย่เหมิงจุนได้สำเร็จแล้ว แต่น่าเสียดายที่มีคนเข้ามายุ่งระหว่างทางทำให้เย่หลิงซีกับฉินซีถูกสกัดไว้ ใคร ได้ยินมาว่าเป็นรุ่นพี่ของเยี่ยนเหมิงจุนคนคนนี้ผีเข้าผีออก ไม่มีใครรู้ที่มาของเขาแต่ดีเขาเคยเป็นเจ้าของเมืองราตรี แป๊บนึงนะแอดจำไม่ได้อะเย่หลิงซีคือใครอะ ไต่เต้าขึ้นไปหาเยี่ยนเหมิงจุนได้แล้ว ตอนนี้ก็ไต่เต้าไปหาเทพเซียน ที่ไม่มีที่ตี ไต่เต้าขึ้นไปหาเยี่ยนเหมิงจุนได้แล้ว ตอนนี้ก็ไต่เต้าขึ้นไปหาเทพเซียนที่ไม่มีที่มาที่ไปได้อีกเก่งนักนะนางพี่สาว ทำไมแกถึงได้โชคดีนักนะ ชิงหลางไม่ได้กลับมาวันหนึ่งแล้วฉันนอนไม่หลับทั้งวันเลยบัดซบเอ้ยเยี่ยนหวังจุนต้องการเล่นงานชิงหลางไปเพื่ออะไรกันนะ ชินซีเคยบอกว่าเย่จือชิวเคยสารภาพต่อเยี่ยนหวังจุนว่าตระกูลเย่มีส่วนในการบังคับหลีนานให้มอบหัวใจให้เธอ ดังนั้นเยี่ยนเหมิงจุนกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่ต้องการตามหาเสี่ยวนานเท่านั้นแต่จะแก้แค้นตระกูลเย่ด้วย ถ้าฉันรู้แต่แยกแล้วถ้าฉันรู้แต่แรกว่าเยี่ยนหวังจุนมันไม่ใช่คนโง่ฉันจะไม่เดินหมากแบบนี้แน่ คุณ ทำไมเหรอ ฉันเป็นคนทำเรื่องนี้ มีอะไร แล้วก็แอดขอโทษด้วยค่ะที่ความจำไม่ดีจำไม่ได้ว่าเย่หลิงซีคือใครอะ แล้วคือใครอะเย่หลิงซีเอ้ยไม่ใช่เย่หลิงซี เย่หลิงซี เย่หลิงซีคือใครวะ ทำไม จะต้องให้ฉันแต่งงานกับไอ้อ้วนงี่เง่าปัญญาอ่อนที่ฉันไม่รู้จักหรือไงล่ะนายถึงจะสบายใจนะใครจะไปรู้หรอว่าเยี่ยนเหมิงจุนมันจะเก็บซ่อนความลับไว้ลึกขนาดนี้มันเป็นความผิดของพี่ชายเสร็จสวะของนายคนเดียวอุตส่าห์ไปเป็นคนใช้ของมันแต่กลับไม่รู้ความลับของมันเลยสักอย่าง อีห่านี่ ผม นายคิดว่าฉันโหดมากเลยใช่ไหม เปล่าเธองั้นก็ดี ตราบใดที่หลี่หนานยังอยู่ในมือของฉันเยี่ยนเหมิงจุนมันก็ไม่ทำอะไรผีผามแน่และชิงหลาง ก็จะต้องกลับมาอยู่ในเคียงข้างฉันได้เหมือนเดิมและชิงหลางก็จะต้องกลับมาอยู่เคียงข้างฉันได้เหมือนเดิม ครับ นี่มันโรคจิตเอ้ยไม่ใช่ มองดูต้นนู่นต้นนั้นอีกแล้ว นี่มันก็20 ปีมาแล้วแต่เธอก็ยังคงเหมือนเดิม ชินจู นายคิดว่าฉันเป็นคนทำเหรอ อะไรเหรอคะไม่ใช่ฉัน รีบจับตัวเย่จะชิวให้เร็วที่สุดเพิ่มค่าตอบแทนเป็น1 ล้าน พี่ฉันไม่รักษาแล้วนะ ไม่ได้ แต่เราไม่มีเงินนะ แล้วที่พี่ต้องลำบากทำงานถึง4 งานเพื่อจะให้น้องได้เรียนหนังสือแล้วตอนนี้ต้องลำบากมากแค่ไหนอีก ไม่ดื้อนะนอนเถอะพี่จะไปซื้ออาหารมาให้ เอ๊ะ งานมาแล้ว1 ล้าน เงื่อนไขภารกิจตามหาหลี่หนานให้เจอ แล้วติดต่อไปที่เยี่ยนเหมิงจุน จากนั้นให้ใช้หลี่หนานแลกเปลี่ยนตัวกับเย่จือชิว และพาเย่จือชิวกลับมาเงินรางวัล1 ล้าน เย่จือชิวเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ แต่ว่าหลี่หนาน ไม่ว่าจะยังไงฉันก็ต้องทำให้ได้ แล้วฉันจะได้มีเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้น้อง ประตูหน้าโรงพยาบาล ฉีคะ ผู้ชายคนนี้เขาจะทำอะไรได้คะ เขาสามารถตามหาเสี่ยวหนานเจอได้เพราะเขาเป็นคนที่เสี่ยวหนานรักเป็นคนแรกยังไงล่ะ เอาจริงๆบทมันคือรักครั้งแรกนะคะ แต่ว่าแอดพูดผิดแล้วก็เลยแถม